เพิ่งได้ดู Avengers Infinity War มา โอ้โห ช็อกมาก เป็นหนังที่ดีที่สุดในชีวิตที่เคยดูมาเลย
มันพีคมากเลยเนาะ
ใช่ ตอนจบคือดูแล้วแบบเหม่อพูดไม่ออกสภาพนี้อ่ะ
<laughs> ตอนที่ทุกคนแบบกลายเป็นผงอ่ะ
ใช่คือแบบ <sighs> จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าปกติหนังซูเปอร์ฮีโร่ก็คือ ฮีโร่ก็จะชนะไอ้นี่คือแบบธานอสชนะ
จริงคือแบบ <laughs> เล่นแบบนี้เลยเหรอ
เออเราไม่เคยโดน spoil มาก่อนด้วย
ไม่เคยเลยตั้งแต่เกิดมาบนโลกใบนี้ไม่เคยเห็น
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
spoil Marvel Avengers เลย คือไม่รู้ไปอยู่ถ้ำมาหรือเปล่า
เออ พีคจริงจะบอกว่าเรื่องเนี้ยพี่อ่ะเคยดูประมาณแบบ10 รอบแล้วอ่ะ
จริงเหรอเยอะมาก
แต่ว่าก็ยังสนุกทุกครั้งที่ดูแล้วจำได้เลยว่ารอบแรกอ่ะตอนนั้นดูในโรงอ่ะ
โอ้โห อืม
คือทุกคนคือแบบพอหนังจบแล้วเงียบกริบอ่ะไม่มีใครพูดอะไรเพราะว่าเหวออ่ะไม่นึกว่าแบบฮีโร่มันจะตุยกันหมดอ่ะ
โอ้ยอยากดูในโรงอ่ะ
เออมันพีคมากมันพีคมากแต่จะบอกว่ายังไม่เคยดู Avenger Endgame นะมีพีคกว่านี้
จริงเหรอ อันนี้ว่าพีคแล้วนะ
เออคือพี่ว่าแบบ Avenger Endgame คือแบบคือ the best อะ เออ
อุ้ยแล้วพี่ภูมิชอบฉากไหนในเรื่องนี้ที่สุด
ฉากใน Infinity War
ใช่
พี่ชอบฉากที่เหมือนทุกคนกำลังสู้กันในวากันดาแล้วแบบกำลังจะแพ้แล้วทอก็คือแบบได้อาวุธใหม่ Stormbreaker ใช่ไหมเปิดประตู Bifrost ไอ Bifrost ลงมาแล้วก็อ้าวเอาตัวธานอสมาแล้วกระโดดจับป้ามโคตรเท่เลย
เอ อเนาะ โคตรโกงเลย พลังโคตรจะโกง
ใช่ชอบทีซีนไหนที่สุด
ของหนูมีซีนหนึ่งดูแล้วน้ำตาไหลเลย คือซีนที่วันด้าต้องฆ่าวิชั่น
อืม
คือมันเป็นซีนที่เหมือนเราต้องฆ่าคนรักตัวเองอ่ะ แล้วแบบมันยากมากเลยที่จะต้องทำอ่ะ
เออ แล้วแบบเศร้ามากแต่ว่าธานอสก็คือดึงวิชั่นอะกลับมาแล้วจัดการอีกรอบอีกอะ
ใช่ เหมือนโดนทำร้ายจิตใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม
โห คือแบบ
แต่หนังมันสนุกจริง
สนุกจริง ก็คืออยากดู Endgame เลย อยากรู้ว่ามันจะเลิศขนาดไหนแล้วคุณผู้ชมล่ะ
เออ ไปเลย
ชอบฉากไหนใน Infinity War เม้นมาได้นะคะ เดี๋ยวไปดู Endgame แล้วมาเมากันจ้า บ๊ายบาย